ก็สวัสดียามเช้าๆ ครับ วันนี้พามายามหนูแล้วนะครับ นี่ กับหมายเดิมครับ นี่ผมหมายไว้แล้วนี่ เกาะเดิมครับ ลองมาซ้ำดูครับ รอบแรกที่เรามาดักนะครับ ได้ไปสามตัวครับ หนูแผงสอง หนูพุกหนึ่งนะครับ ไซส์กลางๆ หนึ่ง ก็รอบสองไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันเลยครับ ลั่นไหม รอบสองไม่ลั่น โอ้ คิดว่าดักไว้ตรงนี้ ใจหายหมด นะครับ ฉีกด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ขี้ไต้ด้วย จำได้ว่าผมดักขี้ไต้สักหลังนึงนี่แหละครับ ขี้ไต้ลนไฟอะครับ มันไม่ใช่ขี้ไต้ห่อผ้านะครับ ขี้ไต้ลนไฟ ก็หลังนี้ครับที่มันเคยติดหนูแผง พอมาวันนี้มันก็ไม่ติดเนี่ยครับ รอยมันติดหนู ผมก็เลยลองดักซ้ำไว้ดูครับ นี่ นี่แหละ นี่นะครับ เหยื่อที่ว่าเป็นขี้ไต้ลนไฟเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ ปั๊บ ร่อน นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินยามหลังพวกนี้กันครับ เกือบถึงแล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้แหละครับ จะมีตัวให้เราลุ้นเปล่า ติดกับป่ามันครับ นี่ มีป่ามัน มีป่าข้าวโพดร้างครับ ผมจะติดหมายไว้อยู่ เดินตรงนี้ไป ผมจะติดหมายไว้อยู่นะครับ โอ้ย ดูครับ จากข้าวโพดที่เต็ม กับดักผมก็หมิ่นแล้วนะครับ จะให้หมิ่นขนาดไหน จะเป็นหนูซิงก็ได้ครับนี่ เป็นรอยทางนะครับ ไปครับ อยู่หลังต๊อบๆ หลังนี้ไม่มีครับ ไม่มีลุ้นเลย ที่เก่าคือเดิม ทำไมทางผมมันมาเป็นอยู่อย่างนั้นนะ โพดอะ หนูกินหรือเปล่า บางทีหนูมันกินก็มีครับ ใส่หนูกินครับนี่ หมดไปแถบนึง ไม่เป็นไรครับ โอ้ย ติดสักหลังไหมเนาะครับนี่ โอ้ย ไม่ใช่ มีแต่หนูน้อยครับนี่ นี่นะ เอาเหยื่อดีๆ รอบนั้นเหยื่อขี้ใต้ครับ รอบนี้ผมลองเป็นเหยื่อข้าวโพดดู ข้าวโพดแม่ไว้ให้มัน ไปครับ เหลืออยู่ไม่กี่หลัง โอ้ย ไม่ลั่นเลยสักหลังครับ นี่ นี่ก็ไม่ลั่นครับ จัดมาครับ แนะนำเหยื่อมาเลยครับว่า <coughs> ให้ใช้เหยื่ออะไรดี ถึงจะเหมาะกับหมายนี้นะครับ เหยื่ออะไรครับ ถึงจะเหมาะกับหมายนี้ นี่ก็ไม่ติดครับ นี่เห็นไหมครับ รูอย่างดี นี่ ไม่ติดเป็นไปได้ยังไง รอบที่แล้วติดนะครับ ผมดักเนี่ยม้วนมาอยู่ในไม้นี้ พลาดแล้ว เดี๋ยวอยู่อีกหลังนึงครับ โอ้ย นี่ก็เห็นแต่ไกลเลยมาไม่ลั่น ดูครับ นี่ครับ ไม่ลั่นเลยครับ สไตล์วงกลมนะครับ ถ้าเป็นกับโมแบบนี้ แต่ว่าไม่ลั่นเลย แปลกครับ หนูไม่มีหรือยังไง มันก็น่าจะมีนะครับ รอยขุดรอยทางอะไรมันก็มี นี่ครับ กับโมอย่างนี้ครับ เอาครับ ไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้ FC แนะนำมาเลยครับว่า เป็นเหยื่ออะไรดีนะครับ ที่จะเหมาะกับหมายนี้นะครับ ก็แนะนำมาเลยนะครับ คอมเมนต์มาเลย ก็นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กับดักก็หมดแล้ว หนูก็ไม่ติดสักตัวเลยครับ ก็คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ